I'll be the next leader.
เพื่อนเราเจ๋ง เบียเราเจ๋ง มืออาชีพ เราต้องสู้ สู้ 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 ขอแนะนำ
I'll be the next leader.
ฉันจะต้องทำยังไงนะ อ๋อ PANYAPIWAT MBA in Modern Trade Business Management หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ หลักสูตรเพื่อสร้างผู้นำทางธุรกิจ หลักสูตรนี้แหละที่จะตอบโจทย์เราได้ แล้วทำไมต้อง PANYAPIWAT MBA in Modern Trade Business Management ล่ะ
ก็เพราะว่า PANYAPIWAT MBA in Modern Trade Business Management นอกจากจะได้เรียนเรื่องการบริหารธุรกิจแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำแล้ว จะเพิ่มทางเลือกให้คุณเป็น The next entrepreneur หรือ the next top executive ด้วย เอ็ม บี เอ in Modern Trade Business Management หลักสูตรที่จะสร้างคุณให้เป็น the next entrepreneur พร้อมรับมือกับการเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ เรียนรู้การจัดการธุรกิจในยุคดิจิทัลที่มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา Design Thinking for Business Innovation และเปิดโอกาสทางธุรกิจผ่านการจับคู่ทั้งธุรกิจและเครือข่าย เอ็ม บี เอ in Modern Trade Business Management หลักสูตรที่จะสร้างคุณให้เป็น the next top executive เรียนรู้ทักษะสู่การเป็นผู้บริหารระดับสูง วิเคราะห์ข้อมูลพร้อมกับบูรณาการ supply chain พร้อมรับมือกับ global business และเรียนรู้การจัดการระบบนิเวศทางธุรกิจแบบครบวงจร You are the next leader.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ เอ็ม บี เอ Small Talk ศิษย์ถามอาจารย์ตอบ วันนี้เป็น อี พี ที่สิบ เป็น อี พี สุดท้ายสำหรับ Debut Season นะครับ เท่ากับว่ารอติดตามชมซีซั่นต่อไปของรายการ วันนี้นะครับ ผมวันเฉลิมศรีรัตนะ นักศึกษา เอ็ม ที เอ็ม รุ่นที่ สิบสี่ นะครับ ขอรับหน้าที่เป็นลูกศิษย์เพื่อมาถามซอกถามแทรกแบบเจาะลึกให้ทุกท่านได้รับทราบกับหัวข้อวันนี้ก็คือกัญชากับ Skincare กันนะครับ ในส่วนของอาจารย์ที่จะมาตอบไขข้อข้องใจในวันนี้ก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของผมเองครับ ท่านคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปาริดาศรีสอนกำพล สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะเล็ก สวัสดีผู้เข้าร่วมฟัง
ครับผม
Small Talk วันนี้ทุกคนด้วยนะคะ
ครับผมอาจารย์ปาริดาขอเรียกสั้นๆว่าอาจารย์ม้อยละกันนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาของผมเอง แล้วก็เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรคณะบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่สถาบันการจัดการ PANYAPIWAT ด้วยครับ อาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
อาจารย์น่ะสบายดีอาจารย์น่ะจะถามว่าเล็กน่ะหายไปไหน
สบายดีไหม
หายจ้อยไปเลย
<laughs>
ได้ข่าวว่าช่วงนี้เล็กกำลังเจอปัญหาหนักหน่วง
ใช่ครับ
อะไร ๆ ก็ถาโถม ใช่ไหมคะ
ที่สุดเลย ที่สุดเลย แต่ยังไงก็ตามปัญหามาก็ยังไม่ลืมนะ
<chuckles>
ว่าจะต้องส่งบทความให้อาจารย์ <chuckles>
ใช่ค่ะ อาจารย์จะมาทวงวันนี้ด้วยนั่นแหละ อืม
จริงๆ จริงๆต้องบอกเพื่อนๆว่าเหมือนกับ เอ่อ เราไม่ค่อยได้คุยกันกับอาจารย์ จริงๆแล้วเราคุยกับอาจารย์บ่อย แต่เราก็จะคุยกันหลายเรื่องเลย ทั้งเรื่องเรียน แล้วก็เรื่องการทำงาน ปรึกษาเรื่องชีวิตหลายอย่างเลย แต่ที่สำคัญเนี่ย วันนี้จะขาดไม่ได้เลย ก็คือผมจะทำหน้าที่มาถามแทนกับเพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆคนที่ที่ชมรายการนี้อยู่เกี่ยวกับเรื่อง Skincare เทรนด์ของเขา แล้วก็กัญชา ที่ตอนนี้ทุกคนกำลังแบบโอ้ยหวือหวามากเลย มีกัญชาเอามาทำเป็นเครื่องดื่ม มีกัญชาเอามาทำเป็นอาหาร แล้วก็มีกัญชาเอามาทำเป็น Skincare ด้วย แต่ทีเนี้ยก่อนที่จะไปรู้จักว่ากัญชาเนี่ยเอามาทำ Skincare ยังไง ผมเริ่มต้นที่คำถามแรกก่อนดีกว่าครับ อยากจะเรียนถามอาจารย์ครับว่าในส่วนของ Skincare ที่เรารู้จักกันเนี่ย ที่เราใช้บำรุงผิวในทุกวันเนี่ย มัน มันมีกี่ประเภทครับ แล้วมันก็มีอะไรบ้าง
ค่ะ จริง ๆ แล้วอะนะคะ มีกี่ประเภทเนี่ย มันก็ขึ้นกับว่าเวลาเราไปดูว่า ส สำนักไหน เป็นคนจัดกลุ่มเนาะ แต่จริง ๆ แล้วโดยทั่วไปอะค่ะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สิบ ประเภทที่เราเห็น ๆ กันอยู่นะคะ
อืม
จาก เอ่อ ประ ประเภทแรกก็คือเป็นในส่วนของพวก เอ่อ ทำความสะอาดนะคะ มันก็จะแบ่งแยกได้เป็น Makeup Remover เป็น Cleanser เป็น โทนเนอร์ นะคะ จากนั้นก็เป็นพวก Leave on Leave on ก็มีตั้งแต่อะไร
อืม
มี Essence มีเซรั่มนะคะ มี Emulsion โลชั่น แล้วก็ครีมนะคะ จากนั้นก็เป็นพวก เอ่อ ตัวกันแดดนะคะ แล้วก็เป็นพวกมาสก์ที่เอาไว้มาสก์หน้าอะไรที่กำลังนิยม
อืม
นิยมกันอยู่ ที่ถ้าเกิดเท่าที่เห็นทั่วๆไปนะคะ
อืม
ก็จะมีอยู่ประมาณ
ครับ
ประมาณนี้นะคะ แต่โดยมากแล้วอะค่ะ
อืม
เวลาที่เราพูดถึงว่าสารสกัดมันให้ผลอะไรยังไงเนี่ย โดยมากเขาจะเจาะจงไปที่ Skincare ประเภทที่มัน leave on อยู่บนผิว เพราะถ้ามันไม่ leave on เนี่ย
อืม
พวกสารสกัดพวกนั้นมันก็คงจะทำให้เชื่อ และทำให้เกิดประสิทธิภาพกับผิวเราได้จริงๆอะ มันเย มันก็ มันก็ยากหน่อยนึงนะคะ
แต่จริงๆชื่อมันก็เรียกเยอะนะครับ มีทั้ง essence ทั้งเซรั่มทั้ง
อืม
emulsion
ใช่
คือแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเนื้อของผลิตภัณฑ์ไหมครับ ถ้าเป็นพวก essence หรือเป็นพวกพวกเซรั่มมันก็จะจะซึมง่ายกว่าใช่ไหมครับอาจารย์
อาใช่ค่ะ มี มีบางสำนักเขาก็จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วย เพราะมันเป็นกลุ่มในลักษณะของ
อ๋อ
First Skin Care ที่มันให้ผลในเรื่องของการซึมลึก
ครับ
แล้วมันบางเบา แล้วมันอาจจะมีความเข้มข้นของสารสกัดนั้น
อืม
ๆ น่ะสูง ถูกไหมคะ โดยมาก Emulsion หรือว่าเซรั่ม
ครับ
Essence พวกเนี้ย มันจะ มันจะแพงกว่าตัวอื่น ๆ เลย ถูกไหมคะเล็ก
อืม ด้วยด้วยความที่สารสกัดมันเยอะปะครับมันก็เลยไม่สามารถจะทำเป็นเนื้อครีมได้เนื้อมันก็เลยจะเหลวหรือเปล่าครับ
อืม คืออาจารย์ อาจารย์มองว่าผลทางด้านการตลาดเสียมากกว่า คือพยายามทำให้มันมีหลายขั้นตอนไหม เพราะถ้าทำเป็นเนื้อครีมไป
อ๋อ
ๆ มา ๆ มันเลยกลายเป็นขั้นตอนเดียว แต่นี่คือเหมือนกับว่า
อื
เอ่อ ในฐานะที่อาจารย์เคยอยู่บริษัทที่ทำ
ม
Skincare มาก่อน โดย โดยมากอะการ
ครับ
educate ให้ผู้บริโภครู้ว่า เฮ้ย คุณต้องใช้อะไรก่อนหลัง แล้วต้องใช้อะไร มันมีอะไรบ้างเนี่ย
อืม
มันก็มาจากบริษัทที่ขายทั้งนั้น ถ้าเขามี power ในการที่เขาจะลงเงินเยอะ ๆ หน่อย อย่างเงี้ย มันก็มันก็สามารถที่จะ
อืม
build คนให้เชื่อไปตามนั้นได้ถูกไหม อืม
ครับผมเพราะตัวผมเองเนี่ยเอ่อก็ก็นำเข้าพวก skincare จากเกาหลีมาจำหน่ายในประเทศไทยซึ่งถือว่าอุ๊ยเยอะมากแล้วก็แอบแอบมีเคสหนึ่งแอบเล่าให้อาจารย์ฟังก็คือมีคุณลูกค้าท่านหนึ่งก็ซื้อผลิตภัณฑ์ skincare ไปใช้นี่แหละครับคือเขาก็ซื้อไปเหมือนกับเป็นครบเซตเลยก็คือมีตั้งแต่เอ่อมี essence เอ่อมีครีมแล้วก็มีครีมกันแดดเออแล้วเขาก็เหมือนกับว่าอุ้ยเนี่ยแบบ ได้ยินมาว่าครีมกันแดดดีมากไปหารีวิวดูแต่ลูกค้าก็ inbox เข้ามาบอกว่าเนี่ยเหมือนกับใช้แล้วมันไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพเลยเราก็ตกใจเนอะก็เลยถามไถ่ลูกค้าตกลงลูกค้าใช้ยังไงสรุปว่าคุณลูกค้าเข้าใจผิดคิดว่า
อืม
ไอ้ครีมกันแดดเนี่ยมันช่วยปกป้องผิวหน้าเราจากแสงแดด เขาเอาครีมกันแดดเนี่ยมาทาหน้าก่อนเลย
อื
พอทาหน้าเสร็จเขาก็ค่อยไปทาครีม
ม
แล้วก็ค่อยไปทา essence เพราะเขาเขาเขาก็จะเขาเข้าใจว่าถ้าจะให้อะไรเห็นผล เขาก็จะต้องเอาอันนั้นทาเป็นอันดับแรก ซึ่งอันเนี้ยผิด
อ๋อ
ผมพอผมผมเห็นแล้วผมก็เลยแบบโอ้ตายแล้วจะจะจะขำก็ไม่กล้าขำนะกลัวลูกค้าอาย
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าคุณลูกค้าใช้ผิดนะ ให้ใช้จากอะไรที่ซึมเร็วก่อน ก็คือพูดง่ายๆก็ไล่เป็น essence แล้วก็เป็นครีม แล้วก็ค่อยเป็นครีมกันแดดนะครับ ถามอาจารย์ดีกว่าว่า
ค่ะ
ส่วนตัวแล้วอาจารย์เนี่ย ทากี่ชนิด
อาจารย์ทาเนี่ยจะมีเซรั่มค่ะ เซรั่มแล้วก็ครีม
ครับ
แล้วก็กันแดด อันนี้จะเป็นตอนเช้านะคะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็อาจจะมี
ครับ
เอ่อ เซรั่ม มีครีม แล้วก็อาจจะมีตัวพอกอะไรอีกสัก สัก สักอย่างหนึ่งใน สองสาม วันที
อืม
อะไรประมาณอย่างเงี้ย
เป็นเป็นพวก leave on ที่อาจารย์บอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพื่อที่ ว่าจะได้ให้เห็นผลลัพธ์บนหน้า
Leave on on ใช่ ใช่ แล้วโด โดยมากอาจารย์จะเน้นสารสกัดใน ใน skincare ที่ Leave on จะไม่ไปดูว่าไอ้ตัวที่เป็น
ครับ
Makeup Remover ไอ้ตัวที่เป็น Cleanser อะ
อืม
มันมีอะไร เพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันก็ล้างออกไป
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ อืม
นี่อาจารย์ครับ มีเพื่อนๆที่เข้ามาชมเราเนี่ยทางทางเอ่อ Facebook Live ก็มีคอมเมนต์มาบอกว่า
ค่ะ
หนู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 ทาถูกขั้นตอนนะ <chuckles>
<laughs> ไม่ จริง ๆ แล้วอะค่ะเล็ก ถ้าเล็กทำธุรกิจตรงนี้อยู่เนี่ย มันจะมีคนที่ใช้ skincare มือใหม่เพิ่มขึ้นทุกปี เพราะเขาก็อาจจะมีพวกเด็ก
ครับ
ๆ ที่เริ่มเป็นสาว อะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาอาจจะใช้ไม่ถูก
อืม
จริง ๆ อาจจะเป็นหน้าที่ของคนที่ผลิตภะ เอ่อ ผลิต เอ่อ skincare พวกเนี้ย เป็นคน Ed educate ตลาด เราอาจจะต้องแบบว่าบอกลูกค้าอยู่เรื่อย
ครับ
ๆ เอ่อ สเต็ปการใช้มันเป็นไง เพราะว่าสินค้ามันออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ
อืม อืม
อืม
แล้วทีนี้เราเข้าประเด็นของเรากันดีกว่า
ค่ะ
ในส่วนของแล้วสารสกัดจากกัญชาเนี่ยครับที่ที่คนหลายๆเอ่อหลายๆผู้ประกอบการแล้วกันเนาะเป็นต้นผู้ประกอบการที่ทำโรงงานผลิต Skincare เนี่ยครับเขาเริ่มเอาสารสกัดจากกัญชาเนี่ยมาใช้ตกลงสารสกัดของกัญชามันเป็นยังไงครับมันมันมีดียังไงบ้างพวกเราก็ยังงงๆกันอยู่
อา ถ้าอย่างงั้นอาจารย์จะต้องขอปูพื้น เรา เราอะจะมี จะมีความรู้สึกว่าเราจะได้ยิน สอง คำ ที่มัน ที่มันได้ยินอยู่เสมอ
ครับ
ๆ กัญชากับกัญชง ถูกไหมคะต้องขอบอกก่อน
แล้วสองอันนี้ไม่เหมือนกันเหรอครับ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนค่ะ มันอาจจะคล้ายกันมาก
อ๋อ
ทีนี้ เอ่อ
ครับ
เดี๋ยวขอขึ้นสไลด์นิดหนึ่งได้ไหมคะ ขอขึ้นสไลด์นิดหนึ่งเลย เพื่อจะได้
ครับ
ให้ ให้ผู้ที่ชมดูไปพร้อม ๆ กันเลย อา
โอ
เราจะเห็นได้ว่าทางซ้ายเป็นกัญชง
้
ทางขวาเป็นกัญชา
ครับ
เห็นไหมคะ อา ตัวถ้าเกิดว่าในแง่ของ
อืม
physical ตัวกัญชงอะ เขาจะมีใบที่เรียวกว่า ใบที่เล็กกว่า ตัวกัญชาจะมี
อืม
จะมีใบที่หนากว่า เห็นไหมคะ อา ใบที่หนากว่า แล้วก็ในส่วนของ
ครับ
ของจำนวนใบเนี่ย ตัวกัญชงจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ใบ กลีบ เอ่อ ตัว ตัว ตัวใบอะนะคะ แต่ในส่วนของกัญชาจะมีประมาณ
ครับ
ห้าถึงเจ็ด ใบ เท่านั้นเองนะคะ มันจะต่างกันอยู่นิดหนึ่ง
อืม
เพราะมันอยู่ในตระกูลเดียวกัน อยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะ
อื ม
ทีนี้มาในส่วนของสารสำคัญที่อยู่ในสกิน เอ่อ ใน ในกัญชาและกัญชงบ้างนะคะ เอ่อ มันจะมีอยู่ สอง ตัวค่ะ ตัวที่เรียกว่า ที เอช ซี และตัวที่เรียกว่า ซี บี ดี นะคะ
อ๋อ เหมือนเคยได้ยินเหมือนเคยได้ยิน
เอ่อทั้ง ใช่ ๆ ตัวกัญชากับกัญชงมี มีสารสำคัญนี้ทั้ง ทั้งคู่นะคะ
ครับ
ที เอช ซี คืออะไร อาจารย์อาจจะไม่พูดไปถึง เอ่อ อะไรอะ ชื่อทางวิ- วิทยาศาสตร์ เพราะเดี๋ยวเราก็จะจำไม่ได้กันอยู่ดี งั้นเราไม่พูด เราพูดถึงแค่ว่า ที เอช ซี ที เอช ซี ตัวนี้มันมีผลกับจิตประสาท มันส่งผลต่ออารมืณ์และความรู้สึกนะคะ
อ ม
อันนี้ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อมีสารตัวนี้ทั้ง ทั้งกัญชงและกัญชาจึงถูกจัดให้เป็นสารเสพติดประเภทที่ห้า เคยถูกจัดให้เป็นอ่า
อืม
เสร็จแล้วมาดูเรื่องสาร ซี บี ดี บ้าง ซี บีดีตัวนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อ ในกัญชงเนี่ยก็มีเหมือนกัน แต่ในกัญชงมีเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ในกัญชามีไม่เกิน สอง สองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ค่ะ
อืม
ให้ ให้ฤทธิ์ในเรื่องของการลดการอักเสบ ลดปวดนะคะ ลดการชักเกร็ง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตัว ตัว ซี บี ดี เนี่ยน่าจะมีประโยชน์ในแง่ของ เอ่อ การเอาไปใช้ในเรื่องของสกินแคร์ การเอาไปใช้ในเรื่องของ เอ่อ เกี่ยวกับการทอผ้าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนในส่วนของตัวกัญชาเนี่ยน่าจะไปสกัดในเรื่องของการทำยานะคะ อันนี้ก็เลยมีความต่างกันอยู่เท่านี้
อืม
แต่ แต่ แต่ณตอนนี้เนี่ยถ้าเราฟังข่าวบ่อยๆ อ่า เราจะทุกคนก็จะรู้ว่า
ครับ
ณ วันนี้เราจะได้ยินว่ากัญชาและกัญชงได้ถูกปลดล็อกแล้วนะคะ จากสารเสพติดประเภทห้า
อืม
เราก็เลยจะมาใช้กันถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ
ครับ
การปลดล็อกเมื่อปี หกสาม ที่ผ่านมา ที่เขามีการปลดล็อกกันนั่นน่ะ คือเขาปลดล็อกในบางส่วนของต้นกัญชาและกัญชง
ครับ อืม
ส่วนที่มีสาร ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยมากถูกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขากลัวว่าที
อืม
เอช ซี มันสูงไง แล้วเดี๋ยวคนก็จะเอาไปแล้วมันก็ทำให้เกิด
ครับ
เอ่อ เอ่อ ให้โทษกับ
ผลข้างเคียง
จิตประสาทเออ
อ๋อ
อะไรประมาณนี้
ครับ
ทีนี้เขาก็เลยคิดว่า
อืม
แต่ แต่ แต่ตัวที่ ตัวที่ยังไม่ปลดล็อก ตัวที่ยังไม่ปลดล็อกก็คือช่อดอก ทั้งกัญชงและกัญชา
ครับ
แล้วก็เมล็ดของตัวกัญชายังไม่ปลดล็อกนะคะ
อืม
อา
อ๋อ
อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่ผู้ประกอบการจะเอาไปใช้อาจจะต้องลง detail อีกนิดหนึ่งว่า
ว่าใช้อะไรได้บ้าง ถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็ใช้ในปริมาณเท่าไร
อืม
กี่เปอร์เซ็นต์
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
อ๋อ
วันก่อนเนี่ย เล็กเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เรา ที่ ที่ ที่เราเจอกันในงานปฐมนิเทศ
ครับ
เล็กก็เอาตัวอย่างมาให้อาจารย์ลองใช้ถูก
ครับ ใช่
อา
ผมอะแอบ แอบทำตัวไปเป็นลูกค้า แล้วก็ไปขอ เอ่อ ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์มาเนี่ยครับ
อะฮะ
ก็ก็แอบเอาไปฝากให้อาจารย์แล้ว
ค่ะ
อาจารย์ได้ทดลองใช้แล้วหรือยังครับ?
ค่ะ ๆ อาจารย์ได้ทดลองใช้แล้วก็ เอ่อ ได้รับมาเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะคะ ก็ใช้มาตั้งแต่วันนั้นเลย
ครับ
อาจารย์ลองใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ ในส่วนที่อาจารย์พอจะใช้ได้ อย่างเช่น เอ่อ ตัว เอสเซนส์ ลดริ้วรอยนะคะ
ตัว Anti-aging ใช่ไหมครับ?
แล้วก็เป็นตัวที่ครีม อา อา ก็เล็กให้มาแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้ผู้ฟัง
อาจารย์จะไปใช้อย่างอื่นได้ยังไง
เดี๋ยวผมให้ผู้ชะ
อืม
ให้ ให้ผู้ชมลองดูเนื้อของผลิตภัณฑ์
อาๆ ลองดูเนื้อนะคะ
อันนี้เป็นเป็นเอสเซนส์ เป็น เอสเซนส์ที่
ค่ะ
ที่ได้ใช้
ค่ะ แต่ว่าตัว ตัวที่เล็กให้อาจารย์เป็นในเรื่องของ เอ่อ ลดสิวนั่นน่ะ อาจารย์ก็ยังไม่ได้ใช้เนาะ เพราะว่าอาจารย์อาจจะไม่ได้มีสิวนะคะ
อ๋อ แต่ แต่ผมไปอ่านรีวิวมา
ก็
เขาบอกว่าสารที่อาจารย์แนะนำมาเมื่อสักครู่อะครับ สารอะไรนะ C ซี บีซี
ซี บี ดี
บี ดี อาเห็นก็บอกว่าสารตัวนี้ช่วยเรื่อง
ค่ะ
เรื่อง Acne เรื่องสิวได้ดีเลยนะครับ
ใช่ ๆ อาจารย์ก็ว่าเล็กน่าจะต้องไปลองให้กับคนที่เขาเป็นสิวอะ คิดว่าน่าจะ น่าจะได้ผลอยู่ อ่า สำหรับ สำหรับในส่วนของ เอ่อ ตัว เอสเซนส์ ลดริ้วรอยนะคะ
ครีม
แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นครีมนะคะ ที่อาจารย์ได้ลองใช้ อาจารย์ก็เชื่อว่าเล็กก็ได้ลองใช้แล้ว อา เล็กว่าผลเป็นยังไง อาจารย์ถามก่อน
ก็ส่วนตัวครับ ผม ผมลองใช้แล้ว ผมรู้สึกว่ามัน ข้อดีคือมันซึมเร็ว ซึมง่าย
อืม
ทั้ง ทั้งเซรั่มแล้วก็เนื้อครีมที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้เลยครับ คือจะเห็นเลยว่ามัน
ค่ะ
มันซึมง่าย แล้วก็ใช้ตั้งแต่วัน
ค่ะ
วันเสาร์เลยที่ ที่ผม
อือฮึ
แอบเอาไปให้อาจารย์ได้ทดลองใช้จนถึงเมื่อวาน
ค่ะ
เมื่อเช้ายังไม่ได้ใช้ ก็ ก็ยังไม่ได้รู้สึกแบบว้าวเหมือน Skincare เกาหลี
อืม
แต่ แต่ก็รู้สึกว่า เออ ชอบตรงที่มันซึมเร็วเนี่ยแหละครับ
อะฮะ
แล้วของอาจารย์ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ?
อา อาจารย์ก็ว่า ว่าแบบเล็กเนี่ยแหละ เพราะอาจารย์ก็รู้สึกว่า เออ มัน มันไม่เห็นผลอะไรที่มันว้าวเนาะ คือ คือที่เราเน้นกันเรื่องว้าวเนี่ยก็เพราะอะไร เพราะตอนเนี้ย Skincare ที่ออกมาใหม่ ๆ ในท้องตลาดอะ เหมือนกับเขาจับพฤติกรรมของผู้บริโภคได้ในระดับหนึ่งว่า ผู้บริโภคทุกวันเนี้ยต้องการอะไรที่มันเห็นผลเร็ว ๆ อะ ต่อให้จ่ายมากหน่อยก็ยังยอมเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาเน้นว่า เฮ้ยมันไม่ว้าวเลยเนาะ
อืม
มันไม่เหมือน เหมือนมันไม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วมันรู้สึกอะไรที่มัน different ไปจากเดิมอะ
แบบหน้าฟูเด้งชุ่มชื้น
เออ หน้าฟูเด้ง อะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ขาวใสหน้าตึง
อะไรอย่างเงี้ย อืม ในส่วน ในส่วนของอาจารย์ อาจารย์ก็เลยรู้สึกว่า เออ เรา เราเฉย ๆ เนาะ ยัง ยังไม่ถึงกับว่ามี efficacy ที่มันตื่นเต้นมาก
อืม
แต่ทีนี้ถ้าไปลองกับคนเป็นสิว โดยเฉพาะเมื่อกี้ก็บอกอยู่แล้วว่า ซี บี ดี เนี่ย เน้นในเรื่องของ
ครับ
ในเรื่องของสิวเนี่ย สมมุติว่ามัน มัน เออ พอตื่นขึ้นมาแล้วอะ มันยุบลงเห็นชัดเจนเนี่ย เออ มันอาจจะทำให้
อาจจะจะ
ผู้บริโภครู้สึกดีเลยแหละ ใช่ไหมคะ
แต่เท่าที่ผมไปอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าเอ่อคนที่เป็นสิวอะครับใช้ใช้เอ่อผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากไอ้เจ้ากัญชงอะไรเนี่ยเขาบอกดีนะครับแต่ผมก็ก็ยังไม่หน้าไม่เป็นสิวก็เลยตอบไม่ได้แต่ก็ใช้นะครับก็ใช้ก็ก็ผสมแล้วก็ทาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ใช่ๆ ๆ ใช่
แล้วแล้วทีนี้จะต้องคงจะต้องมาปรึกษาอาจารย์แล้วล่ะครับซึ่งก็จะเป็นคำถามข้อที่สามพอดีเลยครับก็คือว่าแล้วอย่างนี้ในแง่ของเอ่อคำแนะนำอะครับที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยว่าเออถ้าเกิดเขาสนใจธุรกิจ Skincare อยู่แล้วก็กำลังมองว่าไอ้เจ้าเอ่อสารสกัดจากกัญชาหรือกัญชงเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่ควรจะมีใน Skincare แต่เราก็เห็นละจากที่เราทดสอบกันว่าผลอาจจะยังไม่ได้แบบว้าวมากอย่างนี้อาจารย์จะแนะนำผู้ประกอบการยังไงดีอะครับ
คืออย่างงี้ค่ะ จริง ๆ แล้วอะ จากการที่อาจารย์ได้ ได้บอกไว้เนาะว่า ว่า ว่าประสบการณ์ที่อาจารย์ได้เคยทำ Skincare มาก่อนเนาะ อาจารย์ว่าเรารอข้อกฎหมายที่ชัดเจนก่อน อันนี้เป็นอย่างแรก เอ่อ ตอนนี้มันเพิ่ง
ครับ
เพิ่งจะปลดล็อกไปหมาดๆ อาจจะให้เวลาทางภาครัฐ อาจจะต้อง เอ่อ ทำข้อกำหนดให้ชัดเจนในเรื่องของการใช้สารสกัดจากกัญชากับกัญชงใน Skincare ว่าเป็นยังไงคือจะมีข้อบ่ง
อืม
บ่งชี้ไหมว่าจะต้องใช้ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะต้องไปสกัดเอามาจากส่วนไหน
อืม
เพราะเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าตรงช่อดอกยังไม่ได้ปลดล็อก ทีนี้ก็ต้องมีข้อกำหนดไหม
แล้วก็ตัวเมล็ด
อาซี
ก็ยังไม่ได้ปลดล็อก
บีดี นี่ต้องไม่
อืม
ต้องไม่มาจากช่อดอกนะ ต้องมาจากส่วนไหน
อืม
แล้ววิธีสกัด
ซึ่ง
อา ล็อกวิธีสกัด
ซึ่งอาจจะดีกว่าก็ได้ก็ก็ไม่รู้ถูกไหมครับอันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องต้องรอ
ใช่ๆ ๆ ๆ
อาร์ แอนด์ ดี
ใช่ ๆ เพราะฉะนั้นตรงนั้นน่ะอาจจะต้องรอความชัดเจนอีกนิดหนึ่งเพื่อความ
ครับ
safe ของเรานะคะ แต่ในขณะเดียวกันผู้ประกอบการ
อืม
ถ้าคิดว่าตรงนี้เป็นกระแส เรา develop สูตรไปก่อน อันนี้ได้ develop สูตร ณตรงนี้เนี่ย
อืม
ถ้าถามอาจารย์ตามที่อาจารย์คิดน่ะนะคะ อาจารย์มองว่าในเมื่อผลมันไม่ได้ว้าวมากนัก มันเป็น basic skincare มันให้ความชุ่ม
ครับ
ชุ่มชื่น ซึ่งเอาจริงมันก็มีสารสกัดที่ให้ความชุ่มชื่นที่ดังๆมาก่อนหน้านั้นน่ะไม่รู้กี่ตัวแล้ว อย่างเช่น ว่านหางจระเข้ อะโลเวล่าใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็มีพวก ceramide
อะไรนะไนยาซินามายอ่า
อา Niacinamide แล้วก็เมื่อตะกี้เราพูดถึงอะไรนะ
ครับ
ไฮยาลูรอน
ไฮยาลูรอนครับ
อา อะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเอาพวกนี้เข้าไปอยู่ในสูตร หรือเราใส่สารสกัดบางตัวที่มันเสริมฤทธิ์กับ
อืม
ซี บี ดี ให้ ซี บี ดี อะมันมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น มันทำให้ผู้บริโภคได้เห็นผลได้ดียิ่งขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้สินค้าเราโอเค
ครับ
อาจารย์มองว่านะ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
โอ้ ดีเหมือนกันเลย ทีนี้ก็ ก็เท่ากับว่าเราก็เตรียมความพร้อมของการเป็นผู้ประกอบการได้ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ
ใช่
อ่ะ ก็ขอแนะนำหน่อยเนาะ จริงๆหลักสูตรของเราอะครับ หลักสูตร เอ่อ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตนะครับสาขาวิชาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่
อืม
จริงๆหลักสูตรเนี้ยที่ผมเรียนอยู่เป็นหลักสูตรที่ดีเลยนะครับ ก็เตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการในการที่จะ เอ่อ เข้ามาเรียนรู้กลยุทธ์ต่างๆ เอ่อ กระบวนการในการคิดในการบริหารจัดการเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ ใน ในครั้ง ใน ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ โอ้ วันนี้ก็น่าเสียดายมากเลยครับอาจารย์ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ อย่างไรก็อาจจะฝาก เอ่อ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ติดตามรายการ MBA Small Talk ศศิษย์ถามอาจารย์ตอบในซีซั่นหน้านะครับ รับรองว่าซีซั่นถัดไปเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบใหม่ที่ ที่ต้องบอกว่าว้าวกว่าเดิมแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ผมวันเฉลิมศรีรัตนะนักศึกษา เอ็ม ที เอ็ม รุ่นที่ สิบสี่ และอาจารย์ม้อยนะครับ จะฝากคำคมไว้ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ จะหน้าขาวหรือหน้าดำอยู่ที่ทาครีมครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ